มาครับทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ลุงแมวจะมาขาย build ของอาวุธขว้าง Falcor ที่เอาไว้เล่นคู่กันกับอาเจ Saryn พลังใบ กับ build ที่มีชื่อว่าจักรสายฟ้าฆ่าล้างโคตร จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน ในส่วนของอาเจ Saryn เนี่ยลุงแมวก็จะใช้เป็น build เดียวกันกับที่อยู่ในคลิป Saryn พลังใบเลยนะครับ ทั้งในส่วนของระบบเฮลมินที่ได้มีการสลับเอา skill Gloom เข้าไปแทนที่ skill สอง Archon Shard ที่ใส่เป็น shard เขียว สอง ก้อน กับ shard อะไรก็ได้อีก สาม ก้อน แล้วก็ build ที่เหมือนกันกับของเดิมทุกประการเลย ซึ่งถ้าหากใครอยากรู้ว่า mod แต่ละใบนั้นใส่ไปเพื่ออะไรบ้าง ก็สามารถย้อนกลับไปเปิดดูกันได้ที่คลิป Saryn พลังใบเลยนะครับ แล้วทำไมต้องเลือกอาวุธเป็น Falcor เหตุผลข้อแรกเลยก็คือ เวลาที่เราขว้าง Falcor ออกไปเนี่ย มันจะพุ่งเข้าใส่ศัตรูที่อยู่ในระยะโดยอัตโนมัติ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เล็งใส่ศัตรูตัวนั้นโดยตรง จึงทำให้เอาไปใช้งานคู่กันกับ mod Volatile Rebound ได้เป็นอย่างดี ข้อ สอง ศัตรูที่โดนความเสียหายโดยตรงจากการขว้างของ Falcor เนี่ย จะติดสถานะช็อตไฟฟ้าทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทำให้สามารถเอาไปใช้งานคู่กันกับ Melee Influence ได้ ถึงแม้ว่าจะไม่มี damage ธาตุไฟฟ้าอยู่ในตัวอาวุธเลยก็ตาม และข้อ สาม มันเป็นอาวุธที่มีค่า Status Chance พื้นฐานที่สูงมากๆ เลยทำให้สามารถกระจายสถานะผิดปกติได้ง่ายขึ้นตามไปด้วย เมื่อใช้งานคู่กันกับ mod Weeping Wounds และ mod ที่เพิ่มค่า Status Chance ใบอื่นๆ ส่วน build ที่ลุงแมวใช้อยู่ก็ตามนี้เลยครับ โดยหลักๆ ก็จะเป็น mod ที่ช่วยเพิ่มค่า Base Damage Crit Chance Crit Damage Status Chance ความเร็วในการบินแล้วก็ Wind Up Speed mod damage เผ่าแบบ Prime เพื่อเพิ่มความเสียหายจากสถานะผิดปกติขึ้นไปแบบยกกำลังสอง mod Volatile Rebound เพื่อทำให้ทุกๆการชิ่งของกงจักรเกิดการระเบิดขึ้น แล้วก็ Melee Influence เอามากระจายสถานะผิดปกติแบบธาตุใส่ศัตรูรอบๆนั่นเอง สำหรับวิธีการเล่น Falcor คู่กับ Saryn ใน build นี้ของลุงแมวเนี่ย ก็จะคล้ายๆกันกับที่อยู่ในคลิป Saryn พลังใบเลยนะครับ เริ่มมาถึงเนี่ย ก็ให้เราทำการ buff ตัวเองด้วย skill สาม กับ skill หนึ่งแบบกดค้าง เพื่อเพิ่มโบนัส damage ธาตุ Toxin กับ Corrosive เข้าไปในอาวุธ ซึ่งก็จะช่วยทำให้ทุกๆการโจมตีของเราเนี่ย มีโอกาสติดได้ทั้งสถานะช็อตไฟฟ้า Toxin แล้วก็ Corrosive เลยครับ จากนั้นก็ให้เราเปิดใช้งาน skill Gloom ที่ subsume มา เพื่อที่จะ slow ศัตรูที่อยู่รอบๆ แล้วก็ดูดเลือดจากความเสียหายที่ทำได้ ตามด้วยการแปะ skill Spore ใส่ศัตรู แล้วก็เอา Falcor ที่อยู่ในมือขว้างใส่ศัตรูได้เลยครับ ซึ่งการขว้าง Falcor ใน build นี้เนี่ย เราจะทำเพียงแค่กดปุ่ม E ค้างเอาไว้ เพื่อให้มันล่อนออกไปโจมตีใส่ศัตรูที่อยู่ในระยะโดยอัตโนมัติเท่านั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปกดปุ่มคลิกเมาส์กลาง เพื่อให้มันระเบิดกลางอากาศเลยแม้แต่น้อย ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็ตามที่เห็นกันอยู่ในคลิปนี้เลยครับ ขว้างไปโดนตรงไหนศัตรูตรงนั้นตายเรียบครับ ส่วนภารกิจที่เหมาะจะนำเอา Falcor กับ Saryn ใน build นี้ไปใช้งานด้วยน่ะเหรอ <laughs> ถ้า Saryn พลังใบไปเล่นที่ไหนได้เนี่ย Saryn กับ Falcor ใน build นี้ก็ไปเล่นด้วยได้หมดทุกที่อะครับ และก่อนจะจากกันไปก็เช่นเคยนะครับฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กับคลิปนี้หน่อยกันแล้วกัน ถ้าถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไลค์เมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวลุงแมวเริ่มโปรเจกต์คลิปใหม่ทันทีเลยครับสำหรับตอนนี้ลุงแมวก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน bye จ้า
Look what our Tenno operative just found. They could not do this without you.